นักธรรมทั้งหลายมันสอนให้กันรู้กันจำ สอนให้กันไปจำไปรู้แล้วก็มาคิดว่าตัวเองจบกิจไม่เกิดไม่ตาย โอ้ยพวกเธอเอ้ยพวกเธอเนี่ย หลงกันเนาะ หลงให้เขาเอา ล้างสมองเอาความเชื่อมายัดใส่ แล้วก็ไปน้อมฟังจนใจสงบ พอฟังเขาแล้วก็มาจำแล้วมโนต่อจนรู้ พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ คิดว่าตัวเองจบภพชาติคิดตัวเองหมดสิ้นสงสัย นั่นแหละอุปทานน่ะ ฮะ มันรู้ได้ขนาดนั้นน่ะพระพุทธเจ้าก็คงไม่ บอกว่าอย่าประมาทในธรรมหรอก ธรรมปัมมะเนี่ยการที่จะหลุดพ้นน่ะจากตัวตนเนี่ย ขั้นโลกุตระ มันต้องเห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งไม่ได้ไปฟังเขารู้ ฟังน่ะมันรู้มันคือความจำนะฮะ มันไม่ใช่ความจริง ความจริงมันต้องหมดรู้ดิ
ไม่รู้อะไรเลย
ไม่ใช่รู้อยู่แล้วไปเผยแพร่ต่อไปสอนกันต่อ จะบ้าเหรอถ้ามันหมดรู้มันจะเอาอะไรไปสอนนะ ไม่ใช่ไปพิจารณา แล้วเกิดความเข้าใจ แล้วมันหลง นะฮะ มันเป็นโลกียธรรม มันไม่ใช่โลกุตระโลกุตระเนี่ยมัน มานั่งเล่ากันไม่ได้หรอก เล่าไปก็เป็นโลกียธรรมมันจะต้องเห็นตัวเอง การเห็นไม่ใช่การปฏิบัติ ไม่ใช่การไปดู หรือเข้าไปพิจารณาองค์ธรรมอยู่ภายใน ไม่ใช่นะ มันหลง นะฮะ มันหลงอยู่ใน ภพภูมิเนี่ย หลงอยู่ในมานะทิฏฐิอัตตาตัวตนน่ะฟุ้งซ่านในอรรถในธรรม หลงแล้วก็คิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจก็เกิดตัณหามองไม่เห็นว่าตัวเองอ่ะ เข้าใจแล้วก็อยากบอกอยากสอนคน ยังมีตัณหา คิดว่าไปโปรดเขา ตัวเองรู้แล้วอยากให้เขารู้มันหลงทั้งนั้นอ่ะ ตัวเองรู้อะไรอ่ะ ที่รู้มาก็จำทั้งนั้นอ่ะ อาจารย์วิทย์อ้อยสระหลุดพ้นออกจากความคิดความจำความรู้สึกทั้งหมดเลย แต่มีทุกอย่างที่พูดมา ไม่ได้ทำอะไรกับมัน เป็นไปตามเหตุปัจจัย นะฮะ คนมาว่า ก็ไม่พอใจ คนมาชมก็ดีใจก็แค่นั้น หิวก็กินอิ่มอิ่มก็พอ ง่วงก็นอน เนี่ย ไม่ได้ไปแทรกแซงไปฝืนกฎกติกาอะไรของมัน แต่เห็นตัวเองทั้งหมดอ่ะ เห็นไม่ได้เห็นด้วยตาเว้ย มันเห็นเองของมัน นั่งอยู่อย่างเงี้ย กินอะไรอร่อยไม่อร่อยมันก็เห็นความรู้สึกของมันไปเองปากก็กินอย่างเงี้ยเนี่ย รู้อย่างเงี้ย มันเห็นมันรับรู้ของมันเอง ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเข้าไปคิดปรุงแต่งอะไรเลย ความคิดมันก็คิดของมันไป ความจำก็จำไม่ได้มันจะยัดใส่ปากได้เลยเนี่ย เนี่ย กินแบบคนรุ่นเก่า รุ่งกรุงศรีอยุธยาอันนี้กินแบบคนสมัยใหม่ นี่คนสมัยเก่า แบบเนี้ย หลงกันอยู่นะอิ่มแล้วกินข้าวเยอะมากเลย อีกสักหน่อยเดี๋ยว เนี่ย โลกแห่งความเป็นจริงนะนี่คือธรรมะเนี่ย ธรรมะเลยเนี่ยทำอย่างเงี้ย
ให้หมด
เห็นไหม มันเป็นความจริง เนี่ย พวกที่คุณไปรู้ไปจำมาน่ะ มันไร้ประโยชน์มันไม่มีความหมายหรอก เวลาหิวก็ ทุกข์เหมือนเดิม เนี่ยของจริงหิวก็กิน อิ่มก็พอ เนี่ยปัญญาที่แท้จริง ไปหลงจำ สัญญามโนอย่างกันไป คิดว่าธรรมะมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้พุทธเจ้าสอนอย่างนั้นอย่างนี้ พุทธเจ้าบอกว่าพุทธเจ้าไม่ได้สอนอะไร พุทธเจ้าเห็นอะไรบางอย่างก็เลยมานั่งเล่าแล้วก็ชี้เห็น ในสมัยนั้นตอนนี้พุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว สาวกก็เอาไปปรุงแต่งต่อสอนกันมั่วซั่ว พุทธเจ้าพูดไปแล้วก็ดักไว้ทุกอย่างเหมือนอาจารย์วิทย์เวลาสอน จิตมันเหมือนลิงอ่ะ มันคิดอยู่ทั้งวันอ่ะมันก็ไปตามความคิดอยู่
กระโดดไปกระโดดมา
นะฮะ อาจารย์วิทย์สอนเนี่ยหลุดออกมาจากระบบนั้น ระบบความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ย เขาเรียกว่ารูปละเอียดที่อยู่ในนั้นเกิดอยู่นั้น โลกของวิญญาณ โลกของวิญญาณเนี่ยมันจะมีหมดอะองค์ธรรมนู่นธรรมนี่ สงบสว่างอะไรของมันอะ โลกของความเป็นจริงมันกินข้าวมันไม่ได้นั่งสมาธิแล้ว ทำให้ตัวเองหายอิ่มหายหิว โลกของวิญญาณมันกินทิพย์ นะฮะ มันมโน มันมีฤทธิ์มีเดช มันอดได้แต่มันอดได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็ตาย นะ
พรุ่งนี้กินเหรอ
ไม่รู้ ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวกินผลไม้ต่อ สลาลูกศิษย์เข้ามาฝาก เนี่ยคือความไม่เที่ยงของมันคอยดูนะ คุณไม่ต้องไปพิจารณาอะไรหรอกผมจะบอก เนี่ย ผมเห็นตัวเองหมดแหละจะกินจะหยิบจะจับอะไร เนี่ยมันไม่เที่ยงของมันเอง มันมีปัญญามันแกะได้มันไม่กินเม็ด มันรู้ว่ามันกินไม่ได้
วะ
เนี่ย
วะ
นี่ถ่ายคลิปกินดีกว่าไหมเนี่ย ฉีกคอไก่อะคอห่านอะ เนี่ยภรรยาผมเนี่ย ฉลาดเนี่ยกินเนื้อมันไม่กินกระดูกมัน มันมีปัญญาอยู่ พวกคุณน่ะมันไปจำเขาเรื่องเล่าบ้าบออะไรไม่รู้เขาสอนเขาหลงกันอยู่เขาสอนมั่วกันไปหมด เอาความจำความคิดมายัดใส่สมองเราเนี่ยให้เราฟังแบบสงบแล้วก็ หลงไปรู้ตามเขาเพราะรู้จึงพ้นทุกข์ เวลาหิวข้าวก็ทุกข์คือเก่านะ นั่นแหละมันต้องไปกินข้าวไอ้ทำที่เรารู้นะมันไม่ช่วยอะไรให้เราหรอกนี่คืออริยสัจเวลาหิวข้าวไปกินข้าวเขาเรียกว่ามรรค นะฮะ เห็นถูกจึงทำถูก ถูกจุดมันอยู่ เนี่ยมรรค เม็ดไม่กิน ถ้าไม่เป็นมรรคก็กลืนเม็ดเข้าไปด้วยอ้าวบันไลละขี้ยาก นี่คือธรรมะธรรมชาติที่มันเป็นความจริง ไม่ใช่อิติปิโสภควานโมตัสสะอะไร ที่เราไปท่องจำกันนั่นน่ะ นะฮะมันเป็นบทสวด หรือการพิจารณาไตรลักษณ์อะไรนั่นน่ะ เราไปจำมาแล้วเรามาปรุงแต่งมันจะถอนไม่ได้มันมีแต่สะสมวิชาสะสมความรู้ไปเรื่อย มันมีตัวตน รู้เท่าไหร่ก็ไม่จบสิ้นฮะเพราะเป็นอจินไตยโอเคทิ้งท้ายไปด้วยคำสุดท้าย สวัสดีครับ